โอ้ย เยอะจริงๆ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเออ เออสวัสดีรู้นะเห็นไหมมาต้องสวัสดีก่อน เออ เดี๋ยวถึงเล่นได้เออสวัสดีก่อน
อย่าขึ้นไป
ข้อแล้วข้อสวัสดี สวัสดีค่ะข้อก่อน อืม ขอ
ต้องทำตรงนี้ต้องมีเก้าอี้นั่งหน่อย แล้วก็มีที่เลี้ยงปลาหน่อย น้ำพุหน่อย เหนื่อย
เอาเถอะทำอะไรก็ทำ
โอ้ยาแค่นี้ไม่มีปัญญาถอนเลย
ทำอะไรก็ทำเอาเถอะตามสบาย
ไปไหน ไม่ให้ไปนะ อย่า ไปนู้น พ่อไปแล้วพ่อไปแล้วเว้ย ไปไหน
ก็จะเงี้ยวไล่ได้นะรถอะ
ได้ รดน้ำผักแล้ว เอาน้ำ อ๋อกวางตุ้งนี่เก็บได้แล้วมั้ง
แกะแก่แล้วกินได้
แก้แก้ไปอีก เหรอ
เออมันแก่กินได้ ถ้ามันยังไม่แข็งนะ
เอาเนี่ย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 
เอออยู่หน้าบ้านอีกสองต้น
เนี่ยเก็บเก็บเลยไหม
เออ
เก็บหรือว่ารออีกหน่อย
อุ้ยมันแก่กินได้แล้ว
เก็บตัดหรือว่าไง
เออหักเอาแค่ไหนแหละ
หรือว่าตัดเอามีดตัดเลยนะ
ไม่ใส่ก็เอาแค่โคนนั้นนะ หมดมันอาบน้ำให้มึงแล้ว
โอ้โห
อืม
โอ้โห โอ้โห
หมดเปียกหมดละเปียกหมด เออเปียกหมดแล้ว แรงมันดีนะดูเลยอ่ะ
โอ้โห ไปเล่นขี้โคลนอีก เปียกทั้งตัวเลยนะ
อ๋อ
น้องใช้มีดตัดไหมฮะ
อืม
เอามีดก่อน มีมีดเหรอพ่อ เดี๋ยวคุณพ่อจะตัดผักนะครับที่มีตังปลูกไว้กับพ่อนะครับ อย่าลืมดิลูก
โอ้ย หมด อือหือ ไป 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 ไปเถอะไป ไป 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 เออไป ไป ไป
โอ้โหโอ้โห อ่าเดี๋ยวเราจะตัดผักก่อน อย่ามายุ่ง ตัดยังไงเนี่ย มันจะแตกไหม
แตกต่าง
ลองดูนะ
หมด
ไงวะ
นี่ไง เริ่มออกดอกแล้ว
กวางตุ้งดอกอ่ะ
เอ๊ หน้าบ้านนู่น ครับ
มีข้างในอีกไหม
ดูว่าไม่มีแล้ว
ผักบุ้งอ่ะ นี่ไงนี่อะไรฟักทอง
อืม
นี่ใบกะเพรา
อืม
ผักบุ้งก็แก่หมดแล้วอ่ะ
โอ้ยดูดูดู
แก่หมดอย่างผักบุ้งอ่ะ
อย่างยอดมันที่อ้อนนะ อันนี้นี่มันแก่แล้ว
นี่ผักบุ้งจีนอ่ะ
อืม แกนมาแล้วปุ้ง
แก่หมดแล้ว
อืมวันนี้มีคนนะเลยนะ เออ
ไม่เหลืออะไรเลยผักบุ้งก็แก่หมดแล้ว
อือ
นี่นะครับที่เราปลูกไว้นะครับผักบุ้ง นะครับไร้สารปลอดสารพิษนะครับปลอหนอนแทะใบนะครับเห็นได้นะครับ
หมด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  เออ อือ
อย่า นี่กวางตุ้งเว้ย นี่กวางตุ้งที่เราปลูกไว้นี่ นี่เห็นไหมกวางตุ้งที่เราปลูกไว้นี่ มีตัง มาตัดกวางตุ้งโอ้ยมานี่เลย โอ้โห ไป นี่นะ นี่แน่ ดื้ออย่างนี้ต้องตี ตี ขึ้นไปเลย ถอดรองเท้าทิ้งสะบัดรองเท้าทิ้งเลย
เออมันเลื่อน
โอ้ย มาเลยขึ้นไปเลย ไปอีกเดี๋ยวพ่อไปอีกมาเลย ขี้โกง
เดี๋ยวหลงเดี๋ยว
เดี๋ยวตีอีก
กูบอกว่าเดี๋ยวหลง
เดี๋ยวพ่อตีอีกจะไปไหน ก็หนูไม่เล่นดีๆหนูดื้ออะ
เนี่ยตัดได้แล้วเนี่ยผัก
เอออยู่เฉยๆเดี๋ยวพ่อจะตัดผัก
เออเนี่ย
อย่ามันเปื้อน อยู่เฉยๆ เดี๋ยวพ่อจะตัดผักไปเลย อ้าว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 
ก้อนยา
ดื้ออะไรขนาดนั้นเนี่ย เดี๋ยวต้องรองเท้ามาใส่ก่อน
ถอนหญ้าโอ้โหคนขยันเปล่า ถอนหญ้านี่เห็นไหม
ดูความดื้อนะครับ
<laughs>
เปื้อนไหมนะลูก
ถอนหญ้า ทอดหญ้าเห็นไหมหญ้าเขาทอดยังไงเขาก็ทอดตามหญ้าแล้วเห็นไหม หญ้าทอดให้ดู อืม หญ้าทอดให้ดูก็ดูหญ้าทอด
นี่ใช่ป่ะ
อืม
นี่นะครับ <laughs> ผักก็เก็บกินได้เหมือนกันว่า เออ เออ ผักก็เก็บกินได้นะ แก้ป่ะเนี่ยไม่แก้พอดี
พอแล้วต้มให้มีตังค์
เออ มีเปล่าวะ
เดี๋ยวไปเหยียบต้นแมงลักนะ ผักทองอย่าไปเหยียบมันนะ จับบวบ ลบมาทางรั้วนี้ให้มันใต้รั้วนั้น
ไหน
นั่นนะบวบข้างล่างนะที่มันใต้เศร้านะ
อ๋อเนี่ยนะ
เออ ค่อยๆจับค่อยๆนั่นแหละนั่นแหละดึงได้ค่อยๆให้
โอ้มันเจาะรากเข้าไปแล้ว
เออนั่นมาทางเศร้านี้ทางรั้วนี้ เออ มันจะได้ผ่านนั้น
เก่งแท้
<coughs> มันจะได้ใต้รั้วบวบ
นะครับนี่ครับโอ้โหติดดินเนี่ยวะ
เดี๋ยว โธ่นะท่อนยาได้เปล่านะโธ่คนขยัน
มีการถอนหญ้าเลย
เออ
โอ้ติดดินเหนียววะ
อืม ก็ยาเขามาทอดให้ดูมันก็ดูมันก็ดูยาทอด ยาทอดยังไงมันก็ดูเออเอาดิ เออเห็นไหมอืม อืม
นี่นะครับวันนี้ครับเราได้ กวางตุ้งแล้วนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับกวางตุ้งนะครับ นี่คือกวางตุ้งที่เราปลูกไว้นะครับ ไงครับสวยงามตามท้องเรื่อง
อืม เออ ไม่ตีเอามาให้ปู เอาเหล็กมาให้ปูเลย เอาเหล็กมาให้ปู เร็ว เอาเหล็กมาให้ปู เนี่ย เหล็กมาให้ปูมีตัง มาเหล็กมาให้ปูเร็ว นอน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  นอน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  มาคนเก่งเอาเหล็กมาให้ปูเร็ว เร็ว มา เร็ว เหล็กปูเอาเหล็กตีมาเร็ว ปูเหล็กตีมามาให้ปูเร็วมา มามามาแล้วมา มา เอาเหล็กมาให้ปูเลยเร็ว
เอาไปให้ปู่เลย
มาเดี๋ยวปู
มีตังถอนหญ้านะครับ
มามา เอามาให้ปูปูจะตีมา
ถอนหญ้าเหรอเออในที่เล่นเลย นิ่งเลยเหรอ กินอะไรปู่ ใบกะเพราก็มีนี่วะเนี่ย
นี่ใบกะเพรานู้นก็มีใบกะเพรานะ ที่ตรงกล้วยอยู่นะ นั่นใบไอ้แมงลักนะนะ
ไหนใบมังลักนู่นน่ะ
นู้นน่ะต้นแมงลัก
ลำแหลมอะ
ต้นแมงลักนะเห็นป่ะ
ลำแหลมมานะ
เออ อันนี้นี่ต้นเนี้ยรอยใคร เหยียบตายไปแล้ว ไม่ตายเลยก็ฟื้น
นี่ต้นส้มนี่
อืมต้นมีตัง
หาอะไรมาปลูกดีวะ บวบบวบหอม บวบหอมปลูกไว้ตั้งหลายอันต้นขึ้นต้นเดียว ขุดขุดยา
เพื่อนหมด เดี๋ยวปูปูตีมากก่อนแน่ เนี่ยเห็นไหมปูตีมากก่อน
เหงื่อเต็มตัวไปแล้วนะดูดิ
พอพอปูตีมากเดี๋ยวปูตีมากก่อนตีมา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 
ดูความดื้อนะครับ ดูความดื้อของคนนะครับ
ไปพอแล้ว มามา
ไปเข้าบ้านไปเลย ไปเลย
มา มามา
มันร้อนข้างนอกอ่ะเออ
เพื่อท่วมเพื่อท่วม
เหงื่อท่วมเลย
เหงื่อท่วมหัว เหงื่อท่วมหัวเนี่ย อุ้ยของขาด
โอ้ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยดูดิดูดู ดูดิ โอ้โหร้ายโอ้โหกางเกงเปียกเหรอพ่อ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจดีก่อน ใจดีก่อน
โอ้ย โมโหร้าย
ใจกำลังนั้น
โมโหร้ายแท้ละลูกหืมทำไมเราโมโหร้ายจังอ่ะ
เหนื่อยหิวก็หิวนะเห็นเปล่า
โอ้ย กินนมเอื้อเอื้อกแถมโมโหร้ายอีกนะฮะโอ้ย
หิวก็หิว หิวก็หิวเหนื่อยก็เหนื่อย
โมโหร้าย
โอ้ยเหนื่อยด้วยหิวด้วย
โมโหร้ายนะเนี่ย
โอ้ย เหนื่อยแล้วนะ หัวนี่ หัวนี่เปียกซกเลย
โอ้เปียกโซกเลย
กางเกงก็เปียก ไม่รู้คนอะไร คนอะไร
โมโหร้าย โมโหร้าย
เนี่ยก็เปียก
โมโหร้ายนะเนี่ยโอ้โห กางเกงเปียก
เปียกที่ก็เล่นหนาม
โมโหร้าย โอ้โหโมโหนี่โมโหร้ายจริงๆโอ้โห
ไม่ให้ติเปียกได้ไงคนเล่นหนามอ่ะ
โอ้โห พวกฟาร์มโมโหร้ายขนาดนี้เลยเหรอลูกหืม
ก็ห่วงอ่ะ
โอ้โห นี่ถ้าไปเดินพาพาไปเดินซื้อของเล่นแล้วแล้วไม่ซื้อให้ต้องใส่ชักกลางถนนอ่ะ
อืมนั่นแหละ
อืม โอ้โห
จะเอาอะไรถ้าเอาไม่ได้ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ
โมโหร้ายอย่างนี้ไม่ไม่ไหวว่ะ
อืม แล้วถ้าเอาไม่ได้คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เออโอ้โหดื้อสุดๆโมโหร้ายมากนะครับ พ่อก็ไม่ใช่คนดุอะไรขนาดนั้นนะลูกนะ สวัสดีครับรัชนัน แต่คืนนี้พ่อทำงานนะครับคืนนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับ หมดฤทธิ์แล้วนะครับเมื่อกี้อาละวาดอยู่นะครับ โมโหร้ายนะครับ เอาถั่วป่ะมีตังค์ โบถั่วป่ะเอาเนี่ยถั่วกินได้นะ
อืม
สวัสดีครับ แล้วทำเองเป็นแหละโอ้โห ไปนอนเลย ไปนอน น้องมีตังค์น่ารักมากขอบคุณครับ เอฟ ซี ค่ะขอบคุณครับผม สวัสดีค่ะดิสวัสดีค่ะ นางวายอยู่นางวายอยู่นะครับ ดื้อครับ เราจะโตไปด้วยกันนะครับน้องมีตังจะโตไปกับทุกท่านนะครับ เราจะโตไปด้วยกันนะครับ เราจะโตเราจะโตนะครับเราจะโตไปด้วยกันนะครับ นี่อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะโตไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันก่อนคุณพ่อไปทำงานดีกว่านะครับเดี๋ยวพ่อไปทำธุระก่อนนะครับ สวัสดีครับสัตยา คำวง เปียกหมดเลยเอาน้ำสาดใส่ สุดยอด
โอ้เล่นสุดเต็มที่เลยอะแรงดีน่าดูเลย
หมดฤทธิ์หิว ฤทธิ์ไม่หมดหรอกแต่หิว
เหนื่อยไงถึงจะหิว
ดูดูหิวดูคนหิว เดี๋ยวเจอกันนะครับ บ๊ายบายดิลูก เดี๋ยวเจอกันนะครับช่วงก่อนคุณพ่อไปทำงานนะครับ